อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง โอ้ย กลับมาแต่หน้าก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อ่ะ เซียนบ้านดุง โทรจังใดกะบ่ติดโทรจังใดกะบ่รับ โทรศัพท์เพิ่นฮ้างพี่น้อง โทรศัพท์เพิ่นฮ้างเพิ่นเลยโทรกะบ่ติดโทรจังใดกะบ่รับ ใช่ไหม หาเบอร์โทรเพิ่นบ่ทันเห็นอยู่ รับสายไหมน้อ ไปไสน้อคือบ่รับสายน้อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อ ฮัลโหลได้ยินบ่
ยินอยู่มั้ย
กินข้าวอยู่บ่
บ่อันมาแต่ นั่งหน้าบ้านนี่ละ
ค่ะ เอา งวดที่ผ่านมาของเฮาเนาะพ่อเนาะ เซียนบ้านดุง คลิปแรก
ครับ
เลขติดบน ว่ามันเข้าหกบ่พ่อ
ก็เข้าหกกับห้าหลักร้อย
เออหกกับห้าเข้า แต่ว่าตัวประกบบ่ติดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บานี้ บานี้เลขกลาง เซียนบ้านดุงหนึ่งสองสาม มาทั้งสิบมาทั้งหน่วย กอดข้อกันมา แต่ว่าพ่อบ่ได้จับสองสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออแต่ว่าหลักสิบ หลักสิบล่างนี่คือสามนี่เลขออกสามสองนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น
โอ้มันก็เข้าอยู่นี่แหละพ่อหลักสิบนี่
ครับ
โอ้ เอาพ่อเอาเลขหยังก่อน
เอาเลขล่างก็ได้แม่เอาเลขล่างก่อนเนาะ
เลขเด่นล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอา เด่นล่าง โอเค
สามสี่ห้า
สาม สี่ ห้า
ครับ
ตัวติดเด้อพ่อลงอยู่บ่ตัวติด
บ่บ่บ่ลงกับตัวเด่นก็ได้ดอกแม่ลองเบิ่งอีก จักที่หางวดกันเออฮะ
อ๋อ เฮาเฮาจับแต่ตัวเด่นเฮาจับแต่ตัวมา
บ้านนี้ ครับ
เพราะว่าตัวกับประกบมันบ่เดินเนาะพ่อนะ
ครับครับ
แต่ว่าหลักสิบมันมันเป็นหลักสิบนี่บ่แม่นบ่พ่อ
ครับ
สามสี่ห้า
มันมันสูตรนี้สูตรนี้ว่าร่างอันมันออกหาซีเนี่ยมันเข้าอยู่ได้แม่มันจะว่า มันคนละสูตรกับอันหนึ่งสองสามงวดก่อนนี่แม่อันมันว่าเขาเนาะ มันมีสองสูตรล่างนะ
บ่มันมันมันตัวนึงตัวนึงจับหลักสิบตัวนึงจับหลักหน่วยบ่ได้บ่พ่อ
มันมันติดที่กันหมดแม่แม่บางหันมันมันหลุดเนาะมันว่าเดี๋ยวสูตรนี้ลงสูตรนี้สูตรนี้บ่หลุดสูตรสูตรให้แม่บางหันวางหนึ่งสองสามนี่
อ่าอ่า
แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ได้สี่ห้าเนี่ยไม่ได้สี่ห้าหกเนี่ยครับก่อนนี่
โอ
มัน้เข่าอยู่แต่ว่าบ่เดี๋ยวสูตรนี้ลงมาว่ามัน
เอา คัน
มันสูตรสูตรน้ำกันแล้วมันมีสองสูตรสูตรล่างมันก็เลยว่ามันมันมาเข้ากันก็เลยว่าให้เอาลงสูตรนั้นมันเป็นผิดเนาะ
คันสี่กับห้ามันก็บ่กอดข้อกันมาอีกบ่
มันมันกอดข้อกันมาสูตรนี้แม่มันมีมีสองสูตรสูตรเดือน อันสูตรหนึ่งมาเข้ากับสูตรหนึ่งเข้าเพราะว่ามันมันมีสองสูตรมันมัน สูตรอันอันมันหลุดแล้วสูตรมันมันถือหลายงวดแล้วมันแล้วมันหลุดว่าเว้ากันกับแม่ที่มันมันมาสู่สัญจรนะสูตรนั้น
โอ้ มันบ่ผ่านสัญจรแต่ว่าสูตรนี่
เออมันมาผ่านสัญจรแต่ว่าสูตรนี้ผ่านสัญจรตลอดนะมันมันผ่านแบบว่า มันผ่านหลายก็สูตรนั่นมันมีสองสูตรล่างเลย
แต่แต่ว่ามันเป็นหลักสิบแม่นบ่พ่อพ่อเบิ่งสถิติย้อนหลังบ่
เออมันเข้าเออมันเข้าเป็นหลักสิบแล้วแม่
อ๋อสิได้ลงบอกว่าเป็นหลักสิบ หลักสิบล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลักสิบล่าง สูตรนี่เป็นหลักสิบล่าง แม่นบ่พ่อ
ครับ
โอเค เด่นล่างแต่ว่ามาเป็นที่หลักสิบสามสี่ห้า
ครับ
อ่ามาจัดมาที่บนบ่บัดนี้
เออมาที่บน
เด่นบน โอเคว่ะ
เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้า ศูนย์ หนึ่ง
บาดนี้ ตัวประกบมันน่ะ หลักสิบมันมีเจ็ดตัวเดียวแม่แม่
ฮะ
หลักสิบมันมีอยู่เจ็ดตัวเดียว
รอบนี้นะ
อ่า มันจะเจ็ดตัวเดียวมันมี มันมีเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ
จับจับคู่โยแมนบ่หวยอัน
ครับครับ
อ๋อเดี๋ยว สิบ บน เจ็ดตัวเดียวเนาะ
ครับ
อ่า แสดงว่าซุ้มนี่ต้องเป็นหลักหน่วย
ครับ
อ้าวจับคู่
จับคู่กัน เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อ่าเลขสามตัวเอาเอาเอาเจ็ดหลักร้อยแล้วแม่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ่า ครับ
เอา แม่ครัวก็สิเขียนว่าหลักร้อย เจ็ดตัวเดียว
ครับ
โอเค หลักร้อยกะเจ็ดหลักสิบกะเจ็ด เอาพี่น้อง พ่อ
ครับ
สรุปแล้วคันแม่น ถ้าแม่นอา พ่อมักนี่พ่อจะมักคู่ใด
อันมัก เจ็ดเจ็ดเก้าแม่
อู้มาคือกันกับลูกเว้ย
อันเป็นว่ามันติดดับอันศูนย์กับหนึ่งอ่ะ
คันคันเลขติดเก้านี่ ลูกเอา
อืม
อ่าคันเลขติดเก้านี่
ครับ
โอ้มักคือลูกอยู่เลยเจ็ดเก้า แปดเก้านี่บ่หือเลข <laughs> สำหรับเลขล่างพ่อมักตัวไหนเป็นหลักสีพ่อ
มักสามแม่มัก อันซื้อสามแปดเลยนะงวดนี้สามสามแปด
สามแปดบ่
ครับ
ลูกคือมักแปดสามเนาะบาทนี่เนาะ
ก็เจ็ดสามกับ ตัวร่อง
บ่แม่นสมมุติว่าลูกลูกมักสามที่หลักหน่วยแหมพ่อ
เออสามสามมันอยากอยู่อยากอยู่หลักหน่วยละแม่สู้สู้งวดเนาะ แต่ว่ามันสูตรนี่มันมันเข่าทั้งทั้งหน่วยทั้งสิบน้ำกันนะ
แม่น แต่ว่าตัวนี้พันพันมาเป็นหลักสิบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออว่างหันเห็นบ่ หนึ่งสองสามมาสามสอง โอ้บ่แน่เด้ มันจะเป็นห้าสามห้าสี่เลข บ่แน่ดิพ่อบ่แน่เด้
ครับย่านมัน
อ่ะ เออเอา
มันมันบ่ออกด่วนนะเนาะหาสามเนาะเลขล่าง
เมียน เมียนบ่เป็นห้าสามก็สิเป็นห้าสี่ละไป
อืม
เอาสั่นละพ่อ
ครับ
โอเคค่ะพ่อขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนบันดุงเพิ่นลงแต่ตัววิ่งตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้เพิ่นบ่จับคู่เพราะว่าจับคู่บ่ค่อยเข้าเพิ่นก็เลยว่าอยากถอยกันจับคู่ แต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีแล่นดีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับล่างหนึ่งสองสามกอดข้อกันมาสูตรนี้ได้สามสี่ห้า สำหรับบน สี่ห้าหกมาน้ำกันเทิงห้าเทิงหกแต่ว่าตัวประกบบ่ได้ อ่ะพี่น้อง สำหรับเลข เด่นบนนี่เก้าศูนย์หนึ่งน่าน่าจับตามองหลักสิบบนนี่ สิบบนนี่ สิบบนอ่า เสียบันดุงให้เก็ตตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยกับเจ็ดตัวเดียวจับคู่กับมี เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งถ้าจะจับสามตัวก็คือเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของเซียนบ้านดุงเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลายคนกระถาหลายคนกระรอเอาคลิปนี้ ให้พี่น้องพิจารณาตัวเลขคักๆเด้อพี่น้องเด้อใกล้วันหวยออกแล้วพรุ่งนี้แม่ครัวจะจับปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากินปลาน้ำแม่ครัวเด้อ อ่า มากินปลาน้ำแม่ครัวมาลงปลาน้ำแม่ครัว เอา สำหรับคลิปนี้อย่าลืมว่าตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุนพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ